ปลื้มปริ่มไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนเราก็ปลื้มปริ่มหมดแฟนๆก็คอยต้อนรับเราเต็มฮอลล์ทุกประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะ
ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพับออนอนง Perfect Powder
สนามบิน
แฟนคลับมาต้อนรับ
ก็คนเยอะค่ะใช่
อืม เดี๋ยวมี plan ต้องไปประเทศไหนยังไงอีกบ้างคะ
ตอนนี้เหรอคะ มีที่จีนค่ะ
อืม
ที่จีนอีกที่หนึ่ง
เตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้าง
เราก็คือทุกๆทุกๆแฟนมีตเราก็จะเตรียมเพลงที่เราแบบตั้งใจมีความหมายมอบให้กับแฟนๆอยู่แล้วค่ะใช่
อย่างนี้หลิงจะได้ร้องเพลงภาษาจีนให้แฟนๆฟังเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะจริงๆแฟนมีตฮ่องกงกับมาเก๊าหลิงร้องกวางตุ้งไปแล้วส่วนฟิลิปปินส์ร้องเพลงสากลไป จีนเราก็ต้องร้องเพลงจีนแล้วแหละ
อืมเตรียมไว้หลายเพลงไหมคะน้องหลิง
ใช่ค่ะ มีเลือกไว้บ้างค่ะที่แฟนๆน่าจะชอบ
อืม อืมน้องออมล่ะ
หนูเหรอ
เพลงจีน
จะเป็นอะไรใหม่ๆนะ
อะไรใหม่
ถ้าร้องเพลงจีนจะเป็นอะไรใหม่ๆก็ต้องคอยดูค่ะว่าออจะร้องเพลงอะไรภาษาอะไรอะไรอย่างเงี้ย สำหรับโชว์ก็ ต้องเก็บไว้ก่อนต้องอุบไว้ก่อน ตื่นเต้นค่ะเพราะปกติเรารู้สึกว่า เราจะไม่ตื่นเต้นถ้าเรามีเพื่อนอยู่แต่ว่า พอไปถึงจุดนั้นแล้วมันต้องเดี่ยวอ่ะมันก็เลยกังวลใจนิดนึงต้องยอมรับว่าครั้งนี้กังวลจริงๆว่าแบบ จะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ๆค่ะสำหรับหนูเหรอจริงๆก็ถือว่ากลับบ้านหนูละกันก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไหม ก็อาจจะทุกๆครั้งที่ก่อนขึ้นเวทีหนูก็ตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่าคือบ้านหนูหนูก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นมาหน่อยค่ะ
รับบทเป็น CEO แล้วล่าสุด
โอ้ย CEO Always Wonder ค่ะก็
Always wonder
ฝากด้วยนะคะชุด Always Wonder นะคะสามารถติดตามได้ทาง IG Always Wonder แล้วก็กดสั่งซื้อได้ทาง พูดได้ปะ <laughs> Line นะคะ Line Shop ค่ะ มีเสื้อมีหมวกมีกระเป๋าม
ใช่ค่ะ
ี กระติกน้ำ
เอาใจช่วยให้ทุกคนชนะ Top Spender คนนี้ให้ได้นะคะ
เอ
ขิงกันแบบนี้เลยเหรอคะ
อนี่แน่นี่แน่
ต้องทำแบบไหนต้องทำแบบ
ก็อยู่แล้วหนูได้ใส่ก่อนคนอื่นนะพี่
เออ
อันนี้ขิงใช่ไหม
นิดนึงพี่
อันนี้แจ้งให้ทราบค่ะ
อ๋อแจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบ ก็อยากขิงค่ะ
ก็คนแรกเฉย
ก็คนแรกเฉยๆก็แค่อยู่เต็มไอจีเลยก็แค่นั้นก็ขิง
อันนี้เราจ่ายค่าพรีเซนเตอร์ด้วยไหมคะพรีเซนเตอร์แบรนด์ใส่ชุดใส่อะไรนี้
ค่ะ เปล่าเขาต้องเป็น top spender เขาต้องซื้อกับเรา
ใช่
เอา